ครับการปลูกทุเรียนนะครับ มีอยู่ 4 ข้อ 4D ไม่พอแล้วนะครับ 4D นะครับไม่พอนะครับไม่เพียงพอนะครับเรามีตอนนี้เราค้นพบว่าต้องมี 5D นะครับ 1ดินดี ดินดีนะครับ1ค่าดินเราดีดินเราสวยนะครับภูมิ แถวละแวกนั้นน้ำไม่ท่วมนะครับหรือไม่แห้งแล้งมากเกินไปนะครับ ถือว่าเป็นดินดีนะครับ ข้อ1ครับดินดี2น้ำดีนะครับ น้ำเราไม่เป็นกรดเป็นด่างมากเกินไปนะครับเหมาะสำหรับให้น้ำทางดินหรือทางใบได้ก็ถือว่าน้ำดีก็มีชัยนะครับ3นะครับ3คือแดดดีนะครับประเทศของเราภูมิอากาศ หรือแดดนี้ดีเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกภาค เหนือภาคอีสานครับ แดดจะดีมากนะครับเพราะว่าฝนน้อยแต่เราอาศัยว่าเรามีแหล่งน้ำดีนะครับอย่างข้อที่2นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าขาด ข้อที่2คือน้ำนะครับน้ำไม่ดียังไง ก็ผ่านแดดดีไม่ได้เพราะว่าแดดภาคอีสานแรงมากนะครับถือว่าแดดดีก็มีชัยอีกนะครับ ข้อ3คือแดดดี ข้อที่4นะครับบริหารจัดการดีนะครับ ที่ผมบอกว่า 4D นะครับบริหารจัดการดีคือเจ้าของสวนนะครับ ผู้ที่ทำสวนทุเรียนนั่นเองนะครับที่จะ ดูแลสวนต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าเราบริหารจัดการดีมีเวลาที่จะดูแลเอาใจใส่นะครับยังไงก็มีชัยแน่นอนครับ แต่ ที่ผมบอกว่า 4D แต่ก่อนคิดพอมาถึงจุดหนึ่งนะครับ มันไม่เพียงพอนะครับ มันไม่เพียงพอนะครับ 4D นะครับ 4D ไม่เพียงพอแล้วนะพี่น้องต่อไปก็เลยเพิ่มมาอีกเป็น 5D นะครับ5D ดีกว่าแล้วนะครับไม่ใช่ 4D แล้วนะครับ 5D คือต้องมี ต้นทุนที่ดีนะครับ ถ้าไม่มีทุนนะครับไปต่อไม่ได้นะครับพอเจอปัญหาข้างหน้าเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับอย่าง ของสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์ปีที่แล้วนะครับ รู้ว่าจะแก้ยังไงแต่ต้องรอทุนนะครับเพราะทุนเราไม่มีก็ทำให้ล่าช้าทำให้ผลผลิตหรือว่าต้นทุเรียนเรา หยุดชะงักหรือสูญเสียไปเช่นนั้นนะครับ ก็ไปหลายต้นนะครับที่สวนนะครับตีไปประมาณสูญเสียไปนะครับคือเสียหายนะครับ ประมาณ 40-50% นะครับเพราะว่าเราทุนไม่ดีนั่นเองนะครับครับสุดท้ายแล้ว 4D ไม่ได้นะครับต่อไปต้องเป็น 5D นะครับถึงจะผ่านนะครับอย่างนั้นแล้วเราจะไปต่อไม่ได้สำหรับมือใหม่นะครับถ้ามือเก่าเขาก็มีทุนอยู่แล้วนะครับเขาจะสามารถแก้ไขวิกฤต เวลาเจอปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับชาวสวนมือใหม่ชาวบ้านนะครับ จะแก้วิกฤตหรือแก้ไขปัญหาก็ล่าช้า เพราะว่าลงทุนมาตั้งแต่ปีแรกจนปีที่ได้รับผลผลิตก็ 4 5 6 ปีนะครับ ก็ทำให้เราก็หมด ต้นทุนไปเยอะ ทีนี้เราก็จะไม่มีต้นทุนสำรองก็จะเกิดปัญหานะครับ เราจะแก้ไขตรงไหนก็ลำบากนะครับ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ต้องมี 5D นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะคิดจะปลูกนะครับ ทุเรียนหรือผลไม้ต่างๆนะครับ ต้องมีอยู่ 5D นะครับ ไม่ว่าแต่ดินดีนะครับภูมิ ประเทศในแถบนั้นนะครับ เป็นน้ำท่วมหรือเปล่านะครับ หรือว่าที่แห้งแล้งเกินหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าแห้งแล้งเกินก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอไม่ให้น้ำท่วม แต่ขอให้มีน้ำดีนะครับ อย่างเช่น แหล่งน้ำเราก็น้ำบาดาลก็ได้นะครับ น้ำคลองน้ำห้วยน้ำ อะไรต่างๆนานาหรืออ่างเก็บน้ำที่ ชุมชนเขาไม่หวงมากนะครับ หรือเขื่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆเจาะน้ำบาดาลก็ใช้ได้นะครับสำหรับน้ำนะครับ ขอให้มีน้ำดีด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับสรุปนะครับ ต้นทุนที่ดีนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อน สู้ๆกันต่อไปครับสำหรับชาวสวนทุเรียนนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ประสบภัยภัยแล้งที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ประสบภัยกับพายุนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ คนที่เจอประสบภัยน้ำท่วมตอนนี้นะครับ จงสู้ต่อไปนะครับจงเข้มแข็งสู้ต่อไปนะครับ